ครับ จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากครับที่พี่ก้องพี่ก้องชวนมาตั้งแต่ตอนแรกเริ่มเลยแล้วเราก็พอได้เข้ามาเรารู้สึกว่าชอบ environment ตรงนี้แบบว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแบบน่ารักมาก แล้วก็เอ่ออยู่ไปเรื่อยๆมันเหมือนเหมือนเราเจอจุดหนึ่งเนาะที่เราแบบโอเคเราคลิกกันเราจับมือว่าเออนี่คือเป้าหมายของพวกเรานะแล้วเราก็พร้อมที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าด้วยกันใช่ครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ที่พี่ก้องยอมรับให้พวกเราเป็นหกคนนี้ในในวันนี้ใช่ครับ
อันอย่างที่บอกว่าน้องแซมก่อนเริ่มเริ่มแรกก่อนแล้วใครเป็นคนเข้ามาตามมาทีละคนทีละคนหรือว่ามาพร้อมกัน
ใช่ คนคนที่สองจะเป็นเลออนครับแบบว่าตามมาแล้วก็มาเป็นใครนะ
พี
พีแล้วก็
พาย
พายแล้วก็เติ้ลแล้วก็เบน
ใช่ครับซึ่งแต่ละคนก็มามาจากต่างที่แหละครับที่เราบอกไปว่าบางคนก็เคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนบางคนเคยเคยทำงานมาแล้วบางคนเล่นซีรีส์หรืออะไรเงี้ยก็ต่างต่างที่กันมา
ใช่ครับ
แล้วก็มารวมตัวกันเป็นก้อนนี้ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ที่จริงผมรู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็กังวลมากเพราะตัวเองเข้ามาใหม่นะครับผมก็ ผมว่าผมเป็นอ่าผมไม่ค่อยคุยกับคนเก่งด้วย ก็นึกว่าเข้ามาแล้วจะเข้าเข้ากันไม่ค่อยได้ใช่คุยยาก แต่พอเข้ามาปุ๊บก็มีพี่ๆที่ friendly แล้วก็เข้ากันได้ง่ายครับผมก็เลยทำให้เป็นหกคนนี้ขึ้นมา
อืม
ต้อง
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
ก็คือละลายพฤติกรรมน้อง
ใช่
จริงๆรายการ MCHOICE Trainee Road to Debut คือแบบช่วยพวกเราเยอะๆเยอะมากๆแบบว่า
ใช่
ให้เราได้เห็นมุมมองเอ่อความคิดของเพื่อนๆจริงๆ แล้วก็นิสัยของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นใช่
จริง
เรียกว่าเป็นเป็นความเชื่อใจมากกว่าครับแบบว่าในการในการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เอ่อการการเต้นอย่างเงี้ยเราก็เชื่อใจกันและกันว่าแบบโอเคคนนี้บอกท่าเอ้ยท่านี้เป็นอย่างนี้นะท่านี้เป็นอย่างนี้นะ
ก็รับฟัง
เป็นอย่างนี้นะใช่ ทุกคนรับฟังกันนะแต่ถ้าเป็นหน้าที่ในบ้านเราก็ก็แบ่งกันตาม week เนาะตามวันว่าเออวันนี้ใครจะ feel อยากล้างจานหรือใครจะอยากอยู่บ้านอะไรเงี้ยใช่
ตามความรู้สึกวันนั้นเลยว่าใครทำอะไร
ใช่แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะอู้ๆกันก็จะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำอะไรกันเยอะแต่พวกเรากินกินกันสะอาดใช่ใช่ใช่
ไปดูในรายการครับผม
ใช่ถูกต้องสะอาดจริง
น้องพีน้องพียากไหมการที่จะแบบมารวมตัวกันแบบเนี้ยอะไรเงี้ย
อะไรครับขออยู่
ยากไหมที่จะมารวมตัวกันได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
ถามว่ายากไหมครับพี่มองว่าไม่ยากครับเพราะว่าคืออย่างที่พี่บอกว่าทุกคนก็พยายามช่วยเหลือกันตลอดแล้วก็พยายามเข้าหากันทุกครั้งแล้วแบบเวลาคนนี้มีปัญหาอะไรหรือว่าผมมีปัญหาเตอร์ก็เตอร์พายหรือทุกคนเลยก็คือจะคอยช่วยตลอดไม่เคยปล่อยให้ใครอยู่คนเดียวเลยครับแบบช่วยเหลือกันทุกคนมาก
อย่างเราแต่ละเราแบบว่าชาติชาติมันมีแค่ไหนที่แบบโหดบ้าง
วินี้เรา spoil ได้เลยเหรอ
นิดนึงนิดนึง
โอเค ลุยไหม
ก็อาจจะมีบ้างนะครับโกรธๆใช่ไหม
ใช่คือคืออ่ะโอเคเราได้ดูได้ดู teaser อี พี สี่แล้วเนาะ
ใช่
ก็จะเริ่มมีกลิ่นความแบบว่าติดตรงนี้ไม่มีนี่อะไรอย่างงี้
ดราม่าดราม่า
ใช่มีมีดุมีเครียดกันอะไรอย่างเงี้ย
มีเถียงกัน
ใช่ครับ คือคือจะมองว่า mission แต่ละ mission มันเป็นเป็นเอ่อความท้าทายในแต่ในในเอ่อเรียกว่า challenge นั้นๆดีกว่าว่าแบบวันนี้เราทำอะไรเราจะเต้นไหมเราจะเรียนแต่งเพลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเราไม่รู้ด้วยเนาะตอนที่อยู่ในรายการ
ใช่ มันเลยมันเลยเป็นความตื่นเต้นนะตอนนั้น
งั้นถามแต่ละคนว่าคือแบบว่าเราอ่ะจากจาก mission นั้นเราได้อะไรจากตรงนี้กันบ้าง ความพัฒนาในด้านไหนอะไรยังไง
อี พี สามนะเราอยู่ อี พี สาม
ไม่ได้ยิน
บอกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ก็คือที่ลองแต่ง
ใช่ใช่
แต่งเพลงเนาะโอเคเอ่อผมว่าทุก mission มันให้ เอ่อคำสอนที่ต่างกันสำหรับแต่ละคนใน mission เดียวกันเนาะ เช่น อ่าอย่าง mission แต่งเพลงล่าสุดผม ส่วนตัวผมได้เรียนรู้ว่าเออจริงๆการแต่งเพลงเฮ้ย การแต่งเพลงมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบว่าไกลเกินเอื้อมขนาดนั้นคือมันกลายเป็นว่า mission นั้นก่อนเข้าในห้องคอมพิวเตอร์ผมเครียดมากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยแต่งเพลงมาก่อน แต่กลายเป็นว่า mission นั้นทำให้ผมเปิดโลกตัวเองว่าเฮ้ยการแต่งเพลงมันไม่ได้ยากเกินระดับความสามารถเรา ซึ่งหลายคนก็ได้เรียนรู้อะไรที่แบบว่าของตัวเองแหละซึ่งอันนึงที่เด่นก็ของไทยเรื่องรองเท้าสกปรก
อืมอ๋อคือเหมือนพี่ไฮพี่ไฮสอนพวกเราเรื่องแบบว่ารองเท้ารองเท้ามันเปื้อนเปื้อน
การเปรียบเปย
ได้การเปรียบเปรยต่างๆ ที่แบบว่าในมุมศิลปินเขาจะเห็นกัน แต่ว่าแบบตอนนั้นพวกเราก็ยังไม่เห็นเนาะ <laughs> อาจจะยังไม่เห็นบางคน แบบตัวพายยังไม่เห็นแต่ตอนนั้นก็ตอนนี้พอได้เรียนรู้จากพี่ไฮก็ได้อะไรเยอะมาก ได้เห็น หลายมุมมองใช่ได้เปิด
เปิดมุมมองใหม่ๆ
ใช่ครับ
เหมือนแบบว่าสิ่งสิ่งของสิ่งหนึ่งมันมองได้หลายหลายมุมมองแล้วเราก็หยิบสิ่งพวกนี้แหละมามาแต่ง
อย่างเช่นแบบรูบิกก็มีหลายสีอะไรเงี้ยที่ผมคิดได้ขึ้นมา
ซึ่ง
มีหลายมุมมอง
คือหมายถึงในเรื่องการแต่งเนื้อเพลง
ใช่ครับ
การเขียนเพลง
เออพอดีถ้าพูดตามตามเราคือ mission นี้ที่ติดปัญหาเพราะว่าวันนั้นคือช่วงเช้าแรกแต่ช่วงเช้าเลยคือพี่มีธุระข้างนอกก่อนแล้วก็กลับมาบ้านช่วง deep talk ใช่ครับคือหลังจาก deep talk เสร็จตอนนั้นอาการพีเริ่มแย่ลงก็เลยหลังจากนั้นก็เลยแบบใช่เอาให้พักอยู่บ้าน
อาจจะเป็น อี พี อื่นอ่ะลอง อี พี สี่ก็ได้ spoil นิดนึงนิดนึง
ว่าแบบเราทำอะไรก็ได้แต่แค่แบบว่าเออเราได้อะไรจากการทำ mission ในการ
อ่า ถ้าพีรู้สึกว่าพีได้เยอะสุดเป็นเรื่องเต้น เพราะว่า
เอ๊ะ
ยังพูดไม่ได้ดีกว่า ก็รอติดตามนะครับทุกวันเสาร์อะไร
แต่เราเป็น main dance เลยตอนนี้
อาจจะ
อี พี สี่เนาะ
ใช่ อี พี สี่
รอดูติดตาม
ใช่
คัด อี พี สี่ คัดครับ
ของแซมแซมรู้สึกว่าทุกทุกคำสอนที่เขาให้มาแบบว่าทุก guest แล้วก็ทุก mission ที่แซมได้เรียนอะได้ทำอะมันมันเปิดมุมมองแซมใหม่มากๆครับแบบว่า คือถึงแม้ว่าแซมอาจจะเคยเจอสิ่งนี้มาแล้ว แต่ว่าพอได้มีทำกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยนี่หว่ามัน
ได้รู้อะไรมากขึ้น
ใช่แบบว่ามันได้เห็นหลายมิติมากขึ้นแล้วแบบว่ามันเปิดโลกมากๆแล้วแบบว่าวิสัยทัศน์มันก็เลยกว้างขึ้นครับผมใช่ประมาณนี้หลักๆครับ
สำหรับผมนะครับผมมองว่าคำสอนหรือว่าประสบการณ์ที่เจอแต่ในแต่ละ mission เนี่ยผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อกับพวกเราอยู่แล้วครับผมใช่แล้วก็ผมมองว่ามันคงจะมีประโยชน์กับพวกเรามากๆในอนาคต เพราะว่าเราสามารถเอาไปปรับใช้ได้
เพราะว่า
ในการทำงาน
ในทุกๆ อี พี เนาะทุกๆ mission ที่เราทำไปมันก็ส่งผลตามตามชื่อรายการเลยครับว่ามันคือ Road to Debut ก็
ใช่
มันจะทั้งมากมายยังพูดไม่ได้เนาะเพราะว่ามันยัง อี พี สาม อยู่
ถูก
แต่ว่าทุกๆ mission มีมีส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเป็นศิลปินของเรา
ใช่
แล้วมันจะมีทั้งหมดประมาณ
อะไรนะครับ
มันจะมีทั้งหมดประมาณกี่
เอ่อทั้งหมด สิบ อี พี ครับทั้งหมด สิบ อี พี
ก็ถือก็ถือว่าเพิ่งแบบเริ่มเริ่ม
ใช่
ใช่ครับ เป็นเกริ่นเกริ่น
อายความสนุกจะเริ่มต้น อี พี ต่อไปนี่แหละ
ถูก
ใช่ครับ
ต้อง
เรียกว่ามันจะเพิ่มความ
ใช่แล้วแล้วก็
ใช่ครับ
mission แต่ละ mission ก็จะท้าทายขึ้นเรื่อยๆ พวกเราก็จะเครียดกันไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
แล้วก็แบบ
มันมีมันมีขั้นแบบเสียน้ำตาบ้างไหมคะ
ล่าสุดเลยครับ อี พี สาม
ใช่
เรียบร้อยแล้ว
ที่ที่เรานั่ง deep talk กันเนาะใช่แล้วเราก็เหมือนเหมือนเราได้ได้ได้เห็นมุมมองของเพื่อนๆความคิดของเพื่อน background ของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เออเรามีแน่นอนว่าพวกเราหกคนมีเป้าหมายเดียวกันว่าเราอยากจะเป็นศิลปินที่ดีในวงการนี้แล้วเราก็เลย emotion ตอนนั้นมันก็เลยแบบว่า
มาเนาะมา
มันมามันมา
เยอะ
ใช่ใช่
ครับผมก็แล้วก็แล้วก็ถ้าสามารถถ้าใครแบบว่าอยากรู้ตั้งแต่เริ่มเลยเริ่มเลยนะครับ ก็สามารถติดตาม อี พี ศูนย์ได้นะครับ ขอโทษครับพูดไม่ค่อยชัด
เราแบ่งได้ใครเป็น main dance main vocal เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาเห็น
ก็
เขาเห็นแววใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่ตกใจผมตกใจคืออะไร
จะแบ่งได้ก่อนเดบิวต์ใช่ไหม
ได้ครับแบ่ง
ได้ได้ครับ
เออตอนนี้กำลังเล็งๆกันอยู่
ใช่นี่ก็เป็น main vocal
อืม
แล้วขอ
comedy
แนวใหม่ไป
ไม่ไม่เคยมีใครมา
อ่
อ่าถ้าดราม่าอ้าวไปด้วยนะ
ได้หมดวันนี้ได้หมด
หรือว่าจะแบบว่า alert ไหม alert alert ไปด้วยด้วยเนาะ
ออกเราเด้อ
คนเดียว
เป็น T-pop
คนเดียวก็พอ
ใช่ใช่
ที่ใหม่แล้วก็กว้างขึ้น
ก็คือเขาไปตรงนี้เราไปตรงนั้น
ใช่แต่มันไปด้วยกันได้นะ เป็นคนตลกก็เต้นได้นะ
ถูกต้อง
เออ
เต้นไปตลกไป
แต่ว่าแน่นอนไม่ไม่ว่าไม่ว่าพวกเราจะจะเป็น main อะไรยังไงเราก็จะพัฒนาต่อไปให้เป็น
ใช่
ตุครับตุ
ตุลา
ตุโดเรมีฟาซอลลาตุลา
ตุลาครับ
ในระหว่างทางมันมีท้อบ้างไหมคะเด็กๆในระหว่างทางมันมีท้อบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ เอ่อจริงๆต้องมองว่ามันเป็นมันเป็นความท้อที่พวกเราก็ยังมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
ใช่ครับ
มันก็เลยแบบว่าจับมือด้วยกันไปแล้วก็ผ่านความท้อนั้นไปมากกว่า
แต่ละคนก็เป็น safe zone ให้กัน
ใช่
ถ้าใครท้อก็พากันช่วยกันดึงขึ้น
จับมือจับมือ
ใช่ครับยกยกตัวอย่างไหม
ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นจุดเด่นของเราหกคนคือเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำงานกันยังไง แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันซาบซึ้งทุกรอบเลยที่มีคนคนหนึ่งท้อแล้วเขากล้าระบายออกมาเพราะว่าเหมือนเราเป็น safe zone ให้กันและกัน แล้วกลายเป็นว่า
แล้วพวกเราไม่ทิ้งกันด้วย
มันมันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะสวนกลับว่าเฮ้ยทำไมต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันคือความเข้าใจที่แบบเรามาคุยกันว่าเฮ้ยเหนื่อยได้เว้ยแต่ว่าเป้าหมายเราก็
ก็ไปไปด้วยกัน
สุดท้ายเป้าหมายเราเหมือนกันเราเหมือนเราดึงกันไปด้วยกัน หรือว่ามีคนนึงลงเราก็ลงไปด้วยกันรู้สึกด้วยกัน
แล้วก็ดึงขึ้นมา
แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่
อืม
อันนี้ทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นไหมคะ
ใช่ครับ
มากๆครับใช่เรา
จริงๆ Deep Talk เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในรายการ ก่อนที่จะไปมีมีนั้นอะเราก็ซ้อมกันมาด้วยกันหลายเดือนแล้ว
ใช่
ซึ่ง Deep Talk เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่า กิจวัตรประจำสัปดาห์แล้วกันบางสัปดาห์ก็แบบทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มี
คือเราก็จะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่แบบรวมตัวกันแล้วก็โอเคมามาเปิดใจกันแล้วก็แบบระบายช่วยช่วยกัน
โต๊ะขาวๆนะ
อ่ะอย่างที่บอกว่าตุลาจะเดบิวต์แล้วเรื่องเพลงเรื่องเพลงฝากไหม
ครับ อันนี้เราพูดว่าเป็น
น่าจะพูดได้นะ
มันก็เป็นพูดพูดวันนี้ใช่ไหมหรือว่าปล่อยแล้ว
กำลัง
หนึ่งทุ่ม
กำลังจะปล่อยแล้วใช่ครับ
กำลังจะปล่อยยังไม่ปล่อยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่คือไลฟ์เหรอ
โอ้เอาเหรอ
จริงเหรอครับ
ขอโทษครับ โอเคโอเคมามามา
งั้น
ได้ครับ
สามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปด
อ๋อโอเคมา
เราเราจะยืนรอครึ่งชั่วโมง
สวัสดีไลฟ์ทุกคนนะครับ เอ่อโอเคครับ ก็ Masterpiece ตอนนี้นะครับกำลังจะปล่อยวันนี้นะครับหนึ่งทุ่มตรงทุกทุก streaming platform ครับ แล้วก็อยากให้ติดตามพวกเรา M Choice นี้ต่อไป เพราะว่าในเดือนหน้าเราก็อาจจะมีอะไรเกี่ยวกับ Masterpiece ได้แหละออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน
เป็นต่อๆไปด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตุลาเนาะต้นต้นต้นแหละต้นต้นตุ
ต้นตุลาคม
โดเรมีฟาซอลลาถูกต้องใช่ก็ฝากติดตามพวกเราครับใกล้ใกล้ใกล้จะเดบิวต์แล้วครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณด้วยครับ
เนี่ยจะนึกว่า